ไก่ย่างถูกเผาเวอร์ชันรีมิกซ์นะ
ไก่ย่างถูกเผาฮิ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 ไก่ย่างถูกเผาฮิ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 
อันนั้นมันเลเก้ป่ะ
เอาไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างฮิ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 ไก่ย่าง
มันจะไม่มีท่อนอื่นแล้วใช่ไหม
เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ต้นเงี้ย จึ๊กกู้ มันจะถูกไปเสียบมันจะถูกไปเสียบเออเสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
โอ้
ขอขออนุญาตถอดแมสก่อนครับ อ้าวขาแล้วนะฮะ เอาครับก็ขอเชิญทุกทุกท่านนะครับที่ลอยคอ
รอคอ
มาครับเรามาต่อกันที่ของใหม่ครับผม
อ่า
มันก็คือกิมจิ chicken pop ครับผม
อ่า
หลังๆอาจจะเห็นว่าไม่มีมุกแล้วนะครับพอคิดไม่ออกแล้วครับ chicken pop ครับผม อืม กิมจิแบบว่าติดคอมากเลยครับล้อเล่นอร่อยครับผมกลิ่นกิมจิแบบว่าหอมมากๆแล้วไก่ป๊อปก็คือ อร่อยมากๆเลยครับ
กินแล้วสนุกไหม
สนุกเลยครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันครับเพราะว่าเดี๋ยวจบคัดนี้ไปห้องน้ำครับไปล้างหน้าล้างตานิดนึงรู้สึก
ร้องเหงื่อแตกเลยใครคิดโจทย์ให้น้อง
ครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับเพราะว่าม้าเร็วกว่าลาเอ้ยม้าช้ากว่าลาเอ้ยเอ้ยถูกแล้วม้าช้ากว่าลาเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ ไม่รู้ผมคิดอะไรออกผมก็พูดออกไปอะไรก็ไม่รู้ครับ